สวัสดีครับศึกมวยไทยพันธมิตร เวทีเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ยี่สิบสี่ Go Sport เวลา หกโมงจนถึง สองทุ่มนะครับเป็นช่วงแรกนะครับมีสองช่วงนะครับช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับอาจจะต้องเสียเงินจ่ายค่าดูนะครับก็ตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับส่วนผมนะครับจะวิเคราะห์ คู่หนึ่งและก็คู่สองและก็คู่ที่สามนะครับเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยนะครับเป็นแซมสัน สิงห์บัลลังก์ทองเจอกับเพชรนครเกียรติธงยศนะครับคู่นี้เจ้าแซมสันเนี่ยต่อน้ำหนักให้เจ้าเพชรนครเนี่ยนะครับหนึ่งปอนด์ก็คือเจ้าแซมสันเนี่ยมาหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับส่วนทางด้านของเพชรนครเนี่ยมาหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับสำหรับแซมสันนี่นะครับอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรจากบุรีรัมย์ชกสถิติอาชีพเนี่ยไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าไฟต์นะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะครับโดยเฉพาะศอกในแรงบูดุดันซ้อมที่ เอ เค ชห้าพยัคฆ์นะครับก็ จากชลบุรีนะครับสถิติสามไฟต์ล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกสี่เจ้าเสือใหญ่แล้วก็มีชนะน็อกยกสองขุนแผนหนุ่มเมืองศรีแล้วก็มีแพ้น็อกยกห้าสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะนะครับก็เรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับสำหรับทางด้านของแซมสันนะครับก็เป็นมวยบู๊อาวุธหนักอาวุธแรงนะครับวงนอกแต่วงในเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะ การเจอมวยเข่าจ๋าๆอย่างเจ้าสิงห์ชนะเนี่ยก็ไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพชรนครนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะครับจะได้เปรียบรุ่นน้องชกแซมสันอยู่หกเส้นนะครับก็เป็นคนจากนครราชสีมานะครับชกไปแล้วเนี่ยสี่สิบกว่าไฟต์เท่านั้นเองนะครับกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยเป็นรองด้านของแซมสันนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาเข่า บูดุดันซ้อมที่เกียรติธงยศนะครับจากนครพนมนะฮะ ก็สถิติสามไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านของเพชรแดงแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านของรุกคาดแล้วก็มีแพ้คะแนนทางด้านของฉลามทองนะครับสำหรับเพชรนครนะครับอย่างที่บอกครับคู่นี้เป็นการต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์โดยเจ้าแซมสันเนี่ยต่อนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยอยู่ทางด้านของแซมสันอย่างแน่นอนครับว่าผ่านตัวดีๆเนี่ยมา มาเยอะกว่าอย่างชัดเจนนะครับแต่ถ้าว่าทางด้านของเพชรนครเนี่ยก็ได้เปรียบทางด้านรูปร่างอย่างชัดเจนนะครับเพราะงั้นตรงนี้แหละนะครับมันจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดชกกันไปชกกันไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่า มันจะเป็นยังไงวงในนะครับเพราะว่าเก๋าอยู่ที่แซมสันความสูงความสดอยู่ที่เพชรนครนะครับแน่นอนว่าเท่าที่ผมเช็คอาวุธออกมานะถ้าวงนอกเนี่ยแซมสันจะดูดีกว่าหนึ่งเลยนะครับเหตุผลที่ดูดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเร็ว แล้วก็การสร้างจังหวะเนี่ยแลดูจะได้เปรียบนะครับอย่างที่บอกครับพอมันเร็วแล้วปุ๊บเนี่ยการสร้างจังหวะจังหวะมันก็จะสร้างสรรค์ผลงานบนเวทีมันก็จะได้เปรียบนะครับเพราะเพชรนครเนี่ยนะครับเรื่องการสร้างจังหวะเนี่ยดูแล้วยังไม่ค่อยเนียบเท่าแซมสันนะครับทีนี้เราลองมาเช็ควงในดินะครับ เอ๊เพชรนครเนี่ยสูงกว่าใช่ไหมฮะเอ๊ะแล้วแซมสันเนี่ยจะเสียเปรียบไหมตรงนี้นี่แหละครับคือโจทย์นะครับนี่แหละครับคือคือโจทย์สำหรับนักวิเคราะห์นะตามสายตาผมถ้านักวิเคราะห์สำหรับผมนะ ตามที่ผมเห็นนะครับคือเพชรนครเนี่ยการจับในก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแม้ว่าจะสูงกว่าก็ตามนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมขอไปที่แซมสันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับคู่นี้มองว่าแซมสันเนี่ยน่าจะอาศัยความเก๋าแล้วก็ลูกหนักเนี่ยบทเบียดเสียดสีท้ายๆไปได้นะครับ ก็มาต่อกันที่คู่ที่สองเลยครับเป็นจักริดสอศักดิ์อุบลเจอกับยอดฟ้าสิทธิ์วัดสักแก้วนะครับมาวันนี้เจ้ายอดฟ้าใช้สีเสื้อสิทธิ์วัดสักแก้วนะครับคนบ้านเดียวกับผมอีกแล้วนะครับก็หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับ เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเริ่มต้นกันที่จักริดนี่นะครับอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับจากอุบลราชธานีชกมาแล้วเนี่ยแค่สามสิบกว่าไฟต์เองนะครับก็เป็นมวยใหม่อยู่นะครับก็ทรงมวยก็เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดได้หนักหน่วงรุนแรงครับวงในก็มีปั้มรัดฟัดตีนะครับซ้อมที่สอศักดิ์อุบลจังหวัดอุบลราชธานีราชธานีนะครับสถิติล่าสุดนี่ครับชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่แล้วก็แพ้คะแนนทางด้านของเพชรแม่ต้านแล้วก็มีแพ้คะแนนทางด้านของยอดฟ้าคนนี้นี่แหละนะครับอย่างที่บอกว่าเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็ทรงมวยก็ ปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับต่อยหมัดเตะขาได้หนักหน่วงรุนแรงนะสำหรับจักริดนะครับส่วนทางด้านของยอดฟ้านะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรจากเชียงรายนะครับชกสถิติอาชีพเนี่ยดีกว่าทางด้านของจักริดเนี่ยอยู่ประมาณสิบกว่าไฟต์นะครับสี่สิบกว่าไฟต์นะครับชกไปแล้วนะครับก็เป็นมวยเตะขาหนักหน่วงรุนแรงเหมือนกันครับบูดุดันครับอาวุธเนี่ยหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทุกลูกครับครบเครื่องนะครับซ้อมที่โรงเรียนกีฬาอ่างทองนะครับสำหรับทางด้านของยอดฟ้านะก็ล่าสุดเนี่ยมีชนะน็อกยกห้าทางด้านของเพชรบัณฑิตแต่แพ้น็อกยกสามทางด้านของฉลามขาวแล้วก็มีชนะน็อกทางด้าน ของเพชรเสรีนะครับสำหรับยอดฟ้านะครับก็ทรงมวยคล้ายๆกันครับก็ยังใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็คู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่สองกุมภาที่ผ่านมาที่เวทีพันธมิตรนะครับเป็นยอดฟ้าที่กำชัยไปได้ในครั้งนั้นนะครับมาวันนี้ ใครจะชนะลองมาแงะลองมางัดลองมาแกะลองมาเกากันดูสักหน่อยครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะฮะ ทางด้านของจักริดเนี่ยเหตุผลที่แพ้เลยหลักๆก็คือหนึ่งเลยครับคือเห็นเนี่ยก็คือเครื่องร้อนช้าคือในเหตุผลหลักๆเลยนะครับสองในเหตุผลหลักๆก็คือวางแผนมาผิดและก็สามก็คือสุดท้ายนะครับการแก้เกมบนเวทีด้วยตัวเองเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับจะอาศัยแต่พี่เลี้ยงตอนพักยกก็ไม่ได้นะครับวันนั้นเนี่ยชกไม่ดีเลยนะครับแก้เกมก็ไม่ได้ครับส่วนผมแหละครับถ้าถามผมในฐานะนักวิเคราะห์ก็แล้วเราก็ คู่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องอาวุธเนี่ยมันไม่หนีห่างกันมากครับค่อนข้างที่จะคู่ขี้สูสีอย่างที่บอกครับสามสิบกับสี่สิบกว่าไฟต์เนี่ยมันไม่หนีกันเยอะหรอกนะครับก็ แลดูแล้วครับมวยคู่นี้ดูไม่ยากครับสำหรับผมนะแต่ผมกลัวอย่างเดียวครับคือประกบมวยมานอนนะครับผมกลัวอย่างเดียวคือเรื่องของการประกบมวยมานอนนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยเจอกันมาแล้วภาพแรกเนี่ยเราก็เห็นอาวุธชัดเจนหมดแล้วนะครับสำหรับผมไม่น่ามีอะไรข้องใจนะครับคือในวันนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะยอดฟ้าเนี่ยดีกว่าชัดเจนและก็ดีกว่ามากด้วยครับไม่ว่าจะวงนอกหรือวงในหรือแม้กระทั่งการวางแผนแก้เกมบนดีๆเนี่ยก็ดีนะครับหรือจะเป็น ทีมงานพี่เลี้ยงแก้เกมระหว่างตอนชกยกก่อนพักตอนพักยกให้หรือวางแผนก่อนชกให้ก็ดีกว่าทุกอย่างเลยนะครับก็ สำหรับสิ่งที่เห็นก็คือเดินได้ถอยเป็นก็คือตรงนี้ก็ดีกว่าทุกอย่างเลยถ้าเจอกันอีกทีก็ดีกว่าทุกอย่างดีกว่าอีกทีอย่างชัดเจนครับไม่ซับซ้อนแต่ด้วยเวลาที่มันห่างกันแค่นี้ครับผมเลยสงสัยครับมันไม่น่ามีอะไรเซอร์ไพรส์หรอกนะครับ การทรงมวยการอะไรเนี่ยเพราะว่ายอดฟ้าเนี่ยมันดีกว่าชัดเจนนะครับถ้าประกบมวยมาแบบนี้นะสำหรับผมนะครับนักวิเคราะห์นะครับ มันไม่ง่ายครับประกบมวยมาแบบนี้ประกบมวยไม่ให้เจอกันในลักษณะแบบแบบนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะ มีอะไรที่พวกเราเนี่ยสำหรับนักวิเคราะห์เนี่ยต้องระวังครับขอใช้คำว่าถ้าไม่ใช่มวยมานอนครับยังไงยังไงยอดฟ้าก็ดีกว่าอย่างชัดเจนครับหรือไม่ผมก็อาจจะคิดมากไปก็ได้ครับยังไงก็ไปที่ยอดฟ้าก่อนนะครับแต่อย่างที่บอกครับคู่นี้ให้สังเกตที่เรทราคาก่อนนะครับเพราะว่ามวยคู่นี้มันประกบมาดูแปลกๆนะฮะ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่คู่ของคู่ที่สามนะครับเป็นพันลำสอสมหมายเจอกับฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะครับคู่นี้ พันลำสอสมหมายเนี่ยนะฮะต่อน้ำหนักให้ทางด้านของฉัตรเพชรเนี่ยหนึ่งปอนด์ครับก็คือพันลำเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบสี่ทางฉัตรเพชรเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบห้านะครับเริ่มต้นกันที่พันลำนี่นะครับอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับก็สามสิบเอ็ดก็คิดดูเอาเองก็แล้วกันครับกล้าต่อน้ำหนักให้รุ่นน้องนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับจังหวัดขอนแก่นชกอาชีพไปแล้วเนี่ยสองร้อยกว่าไฟนะสำหรับทางด้านของพันลำนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับ ปั้มรัดฟัดตีบูดูดันนะครับก็ตอนนี้จะว่าแข็งแกร่งแข็งแรงก็ไม่ได้ครับอายุโรยลานะครับซ้อมที่สอสมหมายบางกะปินะครับสถิติล่าสุดนี่นะครับมีแพ้คะแนนทางด้านของก้าศึกแล้วก็มีชนะคะแนนทางด้านของเหินและเสมอฉลามชนมานะครับสำหรับพันลำนะ กระดูกเก๋าประสบการณ์เนี่ยดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับพันลำแต่ระวังเรื่องของพละกำลังครับส่วนฉัตรเพชรล่ะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับอ่อนกว่าทางด้านของพันลำเนี่ยสิบปีสดกว่าแน่นอนครับส่วนสูงก็ไล่เลี่ยใกล้เคียงกันครับหนึ่งหกเจ็ดกับหนึ่งหกเก้านะครับจากโคราชนะครับสำหรับฉัตรเพชรนะชกมาแล้วสี่สิบเก้าไฟนะครับเป็นมวยไฟเตอร์นะครับก็วงในก็มีเข่าล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นครับบูดูดันนะครับสำหรับด้านของฉัตรเพชรนะครับทรงมวยเนี่ยไม่ต้องห่วงหัวใจเนี่ยเกินร้อยครับแต่ อาวุธมวยไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่เนียบนะครับซ้อมที่เกียรติธงยศจากนครพนมนะครับสถิติล่าสุดเนี่ยมีแพ้น็อกยกสี่ทางด้านของเฮาดงนะครับก็เจอความเก่าของรุ่นพี่วันนั้นก็ไปไม่เป็นเลยนะครับแพ้น็อกเลยทีเดียวนะครับ แต่มีชนะคะแนนทางด้านของดาวิดนะครับและก็ แพ้คะแนนทางด้านของตะลุมพุบนะครับอ๋อขออภัยนะครับแพ้คะแนนดาวิดนะครับคือล่าสุดเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับทางด้านของฉัตรเพชรนะคู่นี้อย่างที่บอกครับรุ่นพี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะสังขารโรยลา แต่พอประกบมาแล้วต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์เนี่ยผมกลับมองว่าเอ๊ะความเป็นมวยของไอ้เจ้าฉัตรเพชรเนี่ยมันคือคำตอบหรือเปล่าทำไมรุ่นพี่ถึงกล้าต่อให้ทั้งทั้งที่สังขารก็ไม่ค่อยจะดีนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคู่นี้ถ้าเอาจริงๆนะพันลำเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเจอกันไม่ได้แน่นอนครับคู่นี้กระดูกมวยต่างกันเยอะมากครับพันลำเนี่ยฝีมือกระดูกดีกว่าเยอะเลยครับฉัตรเพชรเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับห่างกันเป็นกิโลนะครับถ้าพูดถึงเรื่องกระดูกนะครับแต่วันนี้สังขารมันโรยลาครับมันเลยเจอกันได้ครับแม้ฉัตรเพชรจะไม่เป็นมวยมากก็ตามนะครับแต่ร่างกายเนี่ยสดกว่าเยอะอย่างเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้เลือกยากนะคนหนึ่งความเป็นมวยก็น้อยอีกคนก็เก๋าแต่สังขารโรยลานะครับกัดฟันเชียร์ไปที่พันลำสอสมหมายแล้วกันเพราะว่าทำไมถึงกัดฟันเชียร์ไปที่พันลำใช่ไหมครับก็เก๋ากว่าอาวุธดีกว่าทรงมวยดีกว่าใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าฟิตมาดีๆเนี่ยอ่ะคนที่ยังไม่เป็นมวยเก๋าเท่าเนี่ยตรงนี้ก็มีสิทธิ์ร่วงสิทธิ์หลับได้เหมือนกันแต่อย่างที่บอกครับมันไม่ค่อยจะมีนะครับส่วนมากก็เจอสดบทเก๋าทั้งนั้นนะครับแต่ผมชอบเก๋านะคู่นี้นะครับลุ้นให้ร่างกายของเจ้าพันลำเนี่ยมาดีก็แล้วกันนะครับเบียดเอาชนะท้ายๆไปได้ครับ ไม่แน่ว่าคู่นี้อาจจะจบกันที่สายสูงก็ได้นะครับหวังว่าคู่นี้ ทุกคนทุกคนจะ ระมัดระวังในเรื่องของเรทราคากันด้วยนะครับเพราะว่าประกบมวยแบบนี้นะครับมัน หนึ่งเลยก็คือประกบมวยเวทีไหมนะครับ มีการแต่งราคาไหมตรงนี้ก็ดูให้ดีด้วยนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยขอไปที่พันลำสอสมหมายนะครับ มวยติดดาวศึกมวยไทยพันธมิตรวันจันทร์ที่แปดนะครับสนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาผมขอให้ไปที่คู่ครองจักริดสอศักดิ์อุบลเจอกับยอดฟ้าสิทธิ์วัดสักแก้ว อย่างที่บอกครับคู่นี้ทำไมผมถึงเลือกให้ เป็นคู่นี้ใช่ไหมครับคือฟังครั้งแรกเนี่ยยอดฟ้าชนะมาก่อนด้วยกันชัดเจนครับชนะกว่าชัดเจนนะครับผมถึงเลือกติดดาวไปให้คู่ของยอดฟ้านะครับ นะครับผมติดดาวให้คู่ของยอดฟ้าสิทธิ์วัดสักแก้ว แต่อยากจะให้ระวังเรื่องของเรทราคาด้วยนะครับเพราะว่าคู่นี้ ครั้งแรกเนี่ยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับมันไม่น่าจะเจอกันได้อีกครับเพราะว่าวันนั้นแพ้ขาดนะครับนะ